กูจะถ่ายคลิปนี่
เนี่ย
ทำไม มึงขัดขืนกูเหรอ หืม มึงขัดขืนกูสิ
ยุ่งกู
ทำไม
ไป
เอ้า
ออกไปจากห้อง
ต้องยอมกู มึงยอมกูเดี๋ยวนี้ มึงนะ
สบายดีอีแม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาผูกแขนแล้ว
โอ้
เรียกพากันลงเมือพี่น้อง
โดยพี่น้อง สองผัวเมีย
สองผัวเมีย
ไปเลียน้ำเต้า
ไปเลียน้ำเต้า
สองผู้เฒ่าเด้ากันเบิดคืน ปี๊บ หน เอ้ย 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 พี่น้องเอ้ย ฝนก็มาตกพี่น้อง โดยพี่น้อง
เปื้อนได้เปื้อนดี
โดย
เปื้อนอันนี้เราก็จะสิไปบ่ได้พี่น้อง
โดยพี่น้อง โอ้ย เฮ้ย คุ้มหลายว่าซั่นผู้บ่าวว่า
ว่าดิ ว่าดิไปไล่งัว
เห็นผู้บ่าวอีกแล้ว
ผู้บ่าวจักหัวบ้านได้เดียวจึงสิขับปาร์ตี้กูยังบ่แม่น ไปไกลๆก็จะบ่เลี้ยวไป
งามแฮง
แม่ก็เลยหัวก็มาหัวใส่แล้วบัดนี้เขาเพิ่นว่าก็เลี้ยวทีหลังแม่ได้บัดนี้เพิ่นขับปาร์ตี้แล้วมันก็มาหัว
ปกติแล้วแม่คนงามจังซี่แหละ โดย
อันพวกย่างไปบ่ก็จักมันไปไปฮอดที่ใดก็ยังบ่เซาเลี้ยงกูย่างไปมาบางคนได้ว่าบ้านกูได้หาเรื่อง
มันคือเป็นขุมมาในนี้นะวะ โอ้ย โอ้ย <coughs> ลูกดีอะลีแม่เอ้ย ไปแป้งอยู่ไสบัดนี้ ที่สว่างนี่ได้ปะ
ได้
แม่นอีหลี แห้งกะแห้ง มันแตก
มันแตกลูกหนึ่งมาแล้ว เฮิงไปกันแตกไป
ลามไป
สามได้
ค่อยๆ ล้าง ล้าง ล้าง
ล้างๆ ยังบ่ล้างได้แล้ว แต่เพื่อผู้ชายแม่จะขายแล้วมันจะเพื่อไม่ตกเลย
ค่อยๆ ค่อยๆ อย่าขับไว
เป็นอันนี้แบบมาขายจม ตกมาแล้วเสือมันแข้งหักขาคนเสียคืนได้บ่ ของแม่เงอะบ่ได้ ของแม่บ่ได้
บัดแม่ เมียพัดสิแอวหักซะ เมื่อคืนนี่จะมาไห้อีกบ่
ไห้เมื่อคืนแล้วแค่สองมาทางตาเจ้า บ่ไห้น้ำตาไหลจนใหญ่ใหญ่แล้ว น้ำตาไหล อันนี้แล้วมันเจ็บ อยากจูบอยากกลัวหนาว มันสิบ่แม่นหยัง ข้อยเว้า บ่สิหาเว้า
ผัวบ่ฮู้เมื่อ
ผัวบ่ฮู้เมื่อ ตั้งเฮ็ดแก้
แล้วก็นอน นอนแต่หัวค่ำ
เขาบ่ฮู้เมื่อ บ่ได้สิขึ้นไป
คือสิถืกคักแท้
เขาบ่ฮู้เมื่อได้คือส่งเอามือแม่กอดใส่คอย แม่ละว่าบ่ได้ตั้งแก้เนี่ยนะ
เอ้า
เขาว่านอนหลับไปจักเปิดส่ง ผมมือแม่กอดก็ได้บ่
เอ้า จะมามีแฮงอีก ได้จับของผัวน่ะ
จับก็บ่ได้ยอมไปเมียยังเลยมันเสียใจ
<laughs> เสียใจนั่นเจอถืกศอก
ถืกศอก เขาบ่ได้ตั้งใจเดียว บ่ได้ตั้ง
แม่อยู่ทางนี้แฮงกว่าอยู่บ้าน
เออ ตามไหลเนาะ แต่มีแต่แก้วมันนี่ไม่เห็นความ
มึงคอยเด้อ ล้างลงไปหาเด้อ
มันไหลไปเด้อ
เฮ้ย เผาไว้เด้อกระจกนั่น จะได้มันมาซ้ำอีกด้าน โอ้ย
เนาะ เงาะเงาะเองก็คอยเงาะ
คอย คอยลงไปนี่ ล้าง มึงคือจังซี่ บักล้าง ล้าง ล้าง
ก็ซักแล้วมันคอยไปเลย
หนาวมึงเอ้ย
ไปได้ก่อนได้ดิ
ไปมาอีแค่นออกมาเลยติ
มันมาแต่กันนะ
ฮะ
บ้าแล้ว
บ่อีหลี
เออ
บ่แม่นอีสะคอน
อันนั้นแค่ตัวมาเลย
เออ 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 พี่ พี่ เข้าไปพี่
พี่ซะก่อน เออ จอด
ครับ เนี่ย เข้าไปโพด
ชี้วับวับก็บ่ได้เบิ่ง
เอ้ย
เออ อ้าว ชี้อยู่แบบบ่เบิ่ง
กูเมื่อยมึงเด้
เออ
มาเสียเลยไปก่อน
แต่ก่อนเก็บยางลงซะก่อน
เอาลงมามีแต่ขี้ตม
เก็บยางลงก่อนเด้อ
คันทีมนี่ไปเสียใจต้องห่อเนาะแม่ เสียใจต้องห่อในไซส์ของอีแม่นะ
นี่แม่สิเอาตัวที่
โดย
มือสอง มือสาม
เธอทำอะไรกินหรอ หืม ต้มยำ ต้มยำเห็ดเหรอ
ต้มมื้อหนึ่งเด้อ
จะลาบเป็ด
สู้กันกิน
ลาบไก่
คือได้ไก่
ซื้อมาสิ
น่ารักที่สุด น่ารักมากเลย นี่นะ
จ่ายมาเลย
โอ๊ย
ซื้อมาสองตัว
อ่อมหวายต้มซี้น
ไปหอบไปทางไหนอีกแม่
ฮะ
ไปหอบไปทางไหนอีก
บ่ได้หอบก็แค่หอบมานี่
ก็บอกลูกติหอมมาแต่เฮือนย่าบ่เป็นหยังดอก
เออมาแต่เฮ็ดยา
ไพ่กับสวดลวดปานนั้นติ
โดยไผ่กับไผ่ถึงไผ่ทองได้ หา ห่อทงนั่นห่อทงนี่
เจอไผ่สวดลวด
แม่
ลาบไก่
เด็กหน่อยสองตัวมันไปไสวะ หาม น้อยมากินได้ข้าวปุ้นนี่น้อย ได้ข้าวปุ้นมาอีกแล้ว มาจิ้นข้าวปุ้นเด้อ
น้ำปลาเรามีไหม
เขาปรุงเป็ดแล้วบ่นี่
น้ำปลาไม่มี
น้อยน้ำปลามาให้ลุงกินหน่อยน้อย น้ำปลาแล้วโอ้ย ไก่กากินเขากระถึกอยู่ คันสิค้างก็สงสารมันจ่อยพร้อมหอมแหง
ลาบไก่
มึงสรุปแล้วมึงตื่นไปไหนมานี่ ไปหาเห็ด ไปซะสั
โอ้ยอยู่ข้างล่าง
หืม
มาบ้านเฉยๆมาเอาไก่
อีหยังจะมีขี้ตุ่มแท้
ขี้ต้มแล้วว่างใส่ซาเล้งต้มก็ต้มก็ต้มทางนอก
ก็ลองจิ้มมัน
แซ่บอยู่ข้าวปุ้นนะ
น้อยกินอยู่ขอบปุ่นนี่ฮะ
จะมาใส่ลายแถวผักหอม
ลาบไก่เด้อ
กินลาบไก่เนี่ยกูอยากกิน ที่กิน
เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูลาบไก่ ลาบไก่บ้าน
ไปกินโลดกินแล้วแล้วเด้อนะต้มนะอุ่นอีกแม่ไข้คือขึ้นแล้ววะ
งัวบอก
งัว
อย่าปัดออกข้างในที่มอน
งัว
รู้สึกว่าจะกินซีนบ่อยไขมันกูจะไม่ขึ้นอีกเหรอ
ลาบ
ขี่รถกายมาบอกว่าลีน่าเฝ้าเด้อเฮ้ยกระจกตัวนั้นเขาจะมันมาซ้ำอีกว่ะ แม่งก็ยังซอกยังบ่หายอยู่นี่ ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญ คุณป้าช่วยค่ากระจกมา 4,000 บาท แล้วก็คุณพี่คนสวยทางเชียงใหม่ 3,000 ขอบคุณมากมายเลยนะฮะ
ค่ากระจกทั้งหมด
กูยังช็อกอยู่
หลักหมื่น
กูช็อก
เพราะฉะนั้นขายแบ้เถอะ
โอ้ สิขายก็สงสารมันพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์มา คุณป้าก็ซื้อให้ ซื้อให้แล้วก็มาจ่ายค่ากระจกให้อีก โอ้ย มากินข้าวด้วยกันนะทุกคน ลาบไก่แซ่บๆ
แซ่บ
เธอ
ตาแล้วไม่สิป้อนเนาะ
ใครจะกินข้าว
เอาไปกินโลด เอาไปกินโลด
เอากันดู
มันกินเบิดแล้วบ่ บักอ้วน บักโน่นะ
กินเลย
ต้มไก่บ่นี่นะ
ต้มไก่
เอาจุให้กิน อยากกินจุนะ มันหักว่าไปทางไหน